สวัสดีครับพบกับผมวันใหม่นะครับสวัยโยโพนะครับช่อง YouTube เกษตรนานาฟ้าประทานนะครับ วันนี้จะมารีวิวเกี่ยวกับการเปิดเห็ด ใหม่ไร้คอโดยการกรีดนะครับที่ผม ได้รีวิวไปสองวันที่ผ่านมานะครับจากการกรีดเห็ดนะครับสองวันที่ผ่านมานะครับ จะเห็นว่าการกรีดนี้นะครับเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยจะเห็นว่ามีผลงานออกมาชัดเจนนะครับออกเยอะนะครับออกเยอะมากระเบิดระเบอเลยนะครับเยอะมากนี่นะครับแต่ละช่อง แต่ละช่องนะครับ ทั้งหมดนะครับมีอยู่สามช่องหกแผงนะครับ สามช่องหกแผงแล้วก็ออกกำลังจะเริ่มออกมากนะครับ สังเกตนะครับเนี่ยจะเห็นว่า เวลากรีดนะครับ จะเห็นว่าออกมาอย่างนี้นะครับนี่ เนี่ยหนึ่งกรีดสามที่นะครับหนึ่งสองสามออกหนึ่งสองสามออก แล้วก็หนึ่งสองสามก็ออกสามที่นะครับอย่างเช่น หนึ่งสองสามหนึ่งสองอันนี้กรีดสามที่แต่ออกสองแต่ก็ถือว่าดีนะครับหนึ่งสองสามอย่างนี้นะครับหนึ่งสองสาม จะออกจำนวนมากนะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม อันนั้นผลดีของการ กรีดเห็ดนะครับหรือเห็ดไร้คอนะครับก้อนใหม่เนี่ยเวลาเรากรีดปั๊บแล้วเนี่ยสิ่งที่ดีก็คือว่าเรากรีดปุ๊บแล้วทำให้เห็ดออกสามช่อ การออกเห็ด แบบนี้นะครับการที่เห็ดออกดอกนี้นะครับสามช่อเนี่ยมันทำให้ แทนที่จะเปิดหนึ่งเดือนนะครับปกติเห็ดเนี่ยเปิดหนึ่งเดือนถึงจะออกสามช่อนะครับแต่นี้เราเปิดครั้งเดียวปุ๊บ ออกปั๊บครั้งแรกได้สามช่อเท่ากับหนึ่งเดือนแล้วนะครับหรือแม้แต่ถ้าเกิดเขา อ่าเรากรีดสามที่อาจจะออกสองช่อสองช่อก็อาจจะประมาณขีดครึ่งนะครับหนึ่งช่อก็จะประมาณเกือบจะขีดหรือขีดหนึ่งแต่ถ้าเกิดสามช่อเมื่อวานเนี่ยผมเก็บไปนะครับอย่างเช่นว่าช่ออย่างนี้นะครับสาม